The Truth เจาะลึกจริง
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ญี่ปุ่นเพิ่งรู้ซึ้งนิสัยเขมรขี้ขโมย เริ่มส่งเสียงต่อต้านแรงงานต่างด้าวอพยพ หลังแรงงานเขมรในญี่ปุ่นออกลายตั้งแก๊งขโมย ทำป่วนทั้งเมือง คนไทยเตือนไว้ไม่ผิดคำ ชาวกัมพูชาสร้างเรื่องอีกแล้ว แต่คราวนี้ผู้รับเคราะห์คือชาวญี่ปุ่น หลังจากที่มีการถือหางให้ท้ายกัมพูชามาสักพัก และเมื่อไทยมีการปิดด่านชายแดน ชาวเขมรค่ะก็เปลี่ยนทิศย้ายเข้าไปทำงานในประเทศญี่ปุ่นเพิ่มมากขึ้น โดยช่วงแรกไปก็เหมือนจะดี แต่สุดท้ายธาตุแท้โผล่ออกลายสร้างความเดือดร้อนเนรคุณคนญี่ปุ่นซะแล้ว โดยพบข้อมูลเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นมีการอ้างอิงข้อมูลจากเว็บข่าวญี่ปุ่น Yahoo Japan ได้มีการโพสต์ว่าเปิดโลกญี่ปุ่นแรงงานกัมพูชาเข้าช่วยเกษตรกรญี่ปุ่น คนในพื้นที่เริ่มเปิดรับมากขึ้น จังหวัดยามากาตะประสบปัญหาคนทำงานเกษตรขาดแคลนอย่างหนัก จึงเริ่มโครงการสนับสนุนให้เกษตรกรรับแรงงานต่างชาติร่วมมือกับบริษัทจัดส่งแรงงานและจังหวัดอื่นที่มีฤดูเก็บเกี่ยวต่างกัน เพื่อส่งแรงงานเข้าไร่ เฉพาะช่วงที่ต้องการ จังหวัดจะให้เงินช่วยค่าใช้จ่ายและจัดงานให้คำปรึกษาแก่เกษตรกรที่สนใจตลอดโครงการที่ผ่านมามีแรงงานต่างชาติรวมประมาณ สามสิบ คน มาช่วยงานในสวนซากุระโมะแตงโม ผักต่างๆ เกษตรกรในเมืองโยเนสวะให้สัมภาษณ์ว่าตอนแรกกังวลเรื่องการสื่อสารและการปรับตัว แต่แรงงานต่างชาติทำได้ดีเกินคาด แรงงานจากกัมพูชาบอกว่าแม้แรกๆงานจะยากแต่ก็ปรับตัวได้เร็วและอยากกลับมาทำงานอีกในปีหน้า จังหวัดคาดว่าจะมีการจัดอีเวนต์อธิบายและส่งเสริมการรับแรงงานกัมพูชาให้เกษตรกรต่อไป โดยคนไทยค่ะที่ได้เห็นข่าวนี้ก็ได้มีการเข้าไปแสดงความคิดเห็นเตือนชาวญี่ปุ่นให้ระวังจะได้เห็นท่าแท้ของชาวกัมพูชาว่าก็ขอให้เจอกับตัวนะคะคนญี่ปุ่นเขมรตอนทำคนเดียวโอเคเลยขยันแต่ถ้าเริ่มจ้างเยอะเมื่อไหร่ปัญหามาทันทีต่างจากพม่าอันนี้ของจริงกว่าอีกคนบอกว่าสักพักเคลมกิโมโนกับซูโม่แน่บางคนค่ะก็มีการเตือนว่าญี่ปุ่นเลือกข้างเขมรทั้งสัญญาออตตาวาเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดก็ให้เงินเขมรทั้งที่ไทยเอาหลักฐานไปบอกว่าเขมรวางใหม่เรื่อยๆเขมรกำลังเปิดประเทศค่าแรงถูกญี่ปุ่นก็ยังหาประโยชน์จากเขมรได้อีกเยอะอีกคนค่ะเตือนว่า ยังครับ ยังไม่ออกลาย รอไปก่อนครับ เก็บเกี่ยวความรู้สึกดีๆไว้ครับ ยิ่งรักมาก ยิ่งชอบมาก ยิ่งดีครับ เตรียมใจไว้เลย หลังจากนั้นถัดมาเพียงวันเดียวค่ะ คำเตือนของคนไทยสำแดงผลทันที ในที่สุดชาวกัมพูชาผู้ไม่รู้จักบุญคุณใคร ก็ออกลายเนรคุณขโมยของชาวญี่ปุ่นจนเดือดร้อนทั้งเมือง โดยเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นค่ะ ได้มีการโพสต์รายงาน อ้างอิงข้อมูลจาก Yahoo Japan มีการรายงานข่าวร้อนในญี่ปุ่น คดีขโมยโลหะระบาดหนักในนิกาตะญี่ปุ่น จากแก๊งชาวกัมพูชาและเวียดนาม ราคาทองแดงพุ่งสูงเกือบเท่าตัวตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ทำให้คดีขโมยโลหะเพิ่มขึ้นกว่า ห้า เท่า จุดหมายหลักคือสายเคเบิลทองแดง รูปปั้นทองแดงหรือว่าบรอนซ์ เครื่องจักรที่มีโลหะมีค่า ซึ่งคดีเด่นก็คือคดีที่แก๊งกัมพูชามีการขโมยสายทองแดง สอง ตัน เป้าหมายคือโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในจังหวัดนิกาตะได้มีการใช้วิธีตัดกุญแจตัดท่อเข้าขโมยทองแดงประมาณ สอง ตัน คนร้าย สี่ คนค่ะเป็นแรงงานต่างชาติจากกัมพูชา รู้จักกันจากโซเชียล ขับรถ สาม คันจากจังหวัดกุนมะ แบ่งหน้าที่กันทำงาน ทั้งตัดสายขนของเฝ้าดูต้นทาง ได้ค่าจ้างวันละประมาณ หนึ่งแสน เยนต่อคน ส่วนคนที่ซื้อของโจรคือชาวเวียดนาม โดยจับผู้รับซื้อชาวเวียดนาม ผู้ต้องหาเป็นชายชาวเวียดนามอายุ สามสิบสาม ปี อาชีพรับซื้อโลหะในจังหวัดกุนมะ มีการซื้อสายทองแดงที่ขโมยมาจากแก๊งกัมพูชา ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านเยนมูลค่าโลหะ โดยรับซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านเยนเพื่อนำไปขายต่อ ตำรวจสงสัยว่าเขารับซื้อของที่ถูกขโมยมาจากหลายพื้นที่ โดยญี่ปุ่นค่ะได้มีการออกกฎหมายใหม่ มาตรการในการป้องกันการขโมยโลหะ ห้ามพกเครื่องมือตัดเคเบิลโดยไม่มีเหตุอันควร ผู้รับซื้อโลหะต้องแจ้งตำรวจ ตรวจบัตรประชาชน จดบันทึกรายการซื้อขาย เพื่อปิดช่องทางการขายของโจร โดยการกระทำของโจรกัมพูชาในครั้งนี้ค่ะ ส่งผลกระทบคือ พื้นที่ในจังหวัดกุนมะที่ผู้ต้องหาชาวเวียดนามตั้งธุรกิจ มีผู้รับซื้อโลหะรายย่อยเกิดขึ้นจำนวนมาก ชาวบ้านร้องเรียนว่ามีรถบรรทุกเศษโลหะเข้าออกตลอด สภาพไร้ระเบียบ และตำรวจมาตรวจสอบบ่อย ผู้อยู่อาศัยต่างกลัวค่ะ ไม่กล้าที่จะเข้าไปยุ่ง เพราะดูเป็นโซนเถื่อน และความเสียหายรุนแรงต่อโรงไฟฟ้าที่ถูกขโมย ต้องมีการซ่อมแซมระบบใหม่ทั้งหมด เสียหายรวม หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ล้านเยน แม้จับคนร้ายได้แต่ของหายไปหมด ต้องจ่ายค่าซ่อมแซมเองทั้งหมด และก็มีคำเตือนล่าสุดจากตำรวจค่ะ ช่วงเข้าฤดูหนาว คดีขโมยล้อรถ ล้ออลูมิเนียมจะพุ่ง แนะนำให้จอดในสถานที่ที่มีแสงสว่าง มีกล้องวงจรปิดและล็อกล้อ ด้านโทดะฮาจิเมะรองผู้อำนวยการทั่วไปฝ่ายขาย ฝ่ายอสังหาริมทรัพย์ บริษัทฮิโรเซะกล่าวว่า ผมคิดว่ามันน่าหงุดหงิดมากที่พวกเขารอดตัวไปหลายครั้งก่อนจะถูกจับได้ และผมคิดว่านั่นเป็นเพราะมีบริษัทที่ยินดีจะซื้อขายทองแดง พวกเขาจึงก่ออาชญากรรมนี้ และต่อมาชาวญี่ปุ่นค่ะก็เริ่มที่จะส่งเสียงไล่ตะเพิดไม่ต้อนรับแรงงานต่างด้าวแล้ว โดยเพจครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นมีการอ้างอิงสื่อญี่ปุ่น ยาฮูญี่ปุ่นว่าข่าวร้อนในญี่ปุ่น ต่างชาติทำงานแม่บ้านในจังหวัดคุมาโมโตะเจอดราม่าต้านแรง โดยจังหวัดคุมาโมโตะเตรียมที่จะเปิดรับแรงงานต่างชาติทำงานบริการแม่บ้านตามระเบียบเขตพิเศษ หลังมีความต้องการเพิ่ม ระบบนี้เริ่มในปี สองพันสิบเจ็ด ในนาคางาวะให้บริษัทในเขตพิเศษจ้างต่างชาติไปทำงานบ้านทั่วไป พร้อมตรวจทักษะและภาษาก่อนเข้าผู้ทำงานจะได้ค่าตอบแทนเท่าคนญี่ปุ่น และมีการตรวจสอบปีละครั้ง แต่ขณะนี้มีการรับจากฟิลิปปินส์เท่านั้น แม้เขตอื่นมีการใช้งานแล้วไม่พบปัญหา แต่หลังจากผู้ว่าคุมาโมโตะแถลงกลับมีเสียงคัดค้านถึง สี่ร้อยสิบสาม เรื่อง ทั้งกลัวอาชญากรรมเพิ่ม และต้านรับผู้อพยพ จังหวัดคุมาโมโตะตั้งเป้าที่จะรับแรงงานต่างชาติเข้าทำงานบริการแม่บ้านแบบใดมีความกังวลและคำวิพากษ์วิจารณ์มากมาย แต่โครงการนี้ริเริ่มขึ้นภายใต้เขตพื้นที่พิเศษเชิงยุทธศาสตร์แห่งชาติของรัฐบาลอาเบะ โดยจังหวัดเน้นย้ำว่าโครงการนี้มีไว้เพื่อสนับสนุนคนที่ต้องเลี้ยงดูบุตร เมื่อจังหวัดคุมาโมโตะประกาศว่าจะใช้เขตพื้นที่พิเศษเชิงยุทธศาสตร์แห่งชาติซึ่งผ่อนปรนระเบียบในบางพื้นที่เพื่อรับแรงงานต่างชาติเข้าทำงานบริการแม่บ้าน เช่น การทำอาหารและการทำความสะอาด ก็มีความกังวลและคำวิพากษ์วิจารณ์มากมาย โดยบางคนกล่าวว่าสิ่งนี้จะนำไปสู่อาชญากรรมและปัญหาที่เพิ่มมากขึ้น ขณะที่บางคนกล่าวว่าพวกเขาไม่เห็นด้วยกับการรับผู้อพยพ โครงการนี้เริ่มต้นขึ้นที่จังหวัดคานางาวะในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ภายใต้การบริหารของอาเบะค่ะ แม้ว่าโดยทั่วไปแล้วการจ้างชาวต่างชาติเป็นแม่บ้านจะถูกห้ามในญี่ปุ่น ยกเว้นครัวเรือนที่เป็นนักการทูต แต่ภายในเขตพิเศษนี้บริษัทต่างๆได้รับอนุญาตให้จ้างและส่งพวกเขาไปยังครัวเรือนญี่ปุ่นได้ วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อป้องกันปัญหาการขาดแคลนแรงงานที่อาจขัดขวางการเติบโตทางเศรษฐกิจ และเพื่อขยายการจ้างงานของสตรี โดยการช่วยเหลืองานบ้าน และแรงงานจะมีอายุในการทำงาน ห้า ปี บริษัทต่างๆต้องจ่ายค่าจ้างแรงงานต่างชาติอย่างน้อยเท่ากับแรงงานญี่ปุ่น เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาโครงการนี้ได้เริ่มดำเนินการในเมืองต่างๆทั่วประเทศญี่ปุ่น ได้แก่โตเกียว คานากาวะ โอซาก้า เฮียวโกะ ไอจิ และชิบะ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีเทศบาล หก แห่งที่รับแรงงานต่างชาติรวม สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า คน ในโตเกียวมีครัวเรือน แปดหมื่นแปดพัน ครัวเรือนที่ใช้บริการนี้ ครัวเรือนชาวญี่ปุ่นจำนวนมากใช้บริการนี้ และมีความต้องการที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ปิดด่าน ห้า เดือน มันสำปะหลังเขมรเจ๊งหมื่นล้าน ไทยขยี้ซ้ำ ดีลส่งออกตลาดโลก ขณะท่องเที่ยวพังเป็นศูนย์ แรงงานโดนถีบส่งกลับประเทศไร้อาชีพ ไทยค่อยๆ บีบเขมรให้เหมือนตกนรกทั้งเป็นค่ะ ด้วยอาวุธทางเศรษฐกิจ ยิ่งตอกย้ำค่ะว่าเขมรต้องพึ่งพาการส่งออกจากไทยเป็นอย่างมาก เพราะแค่ไทยปิดด่านเพียง ห้า เดือนก็ทำเอาเขมรทรุดเศรษฐกิจในประเทศพังเละ ทีม thailand ไม่มีแผ่วค่ะ ปิดดีลข้าวเสร็จแล้ว งานนี้ต่อด้วยดีลมันสำปะหลัง เดินเกมรุกแบบถึงลูกถึงคน พาทีมบุกตะวันออกกลางอีกแล้ว ภารกิจนี้คือการพามันสำปะหลังไทยไปปักธงที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ ยู เอ อี เพราะว่านอกจากข้าวแล้วมันสำปะหลังก็ถือว่าเป็นอาวุธลับทางเศรษฐกิจของเราค่ะ ยิ่งการที่เราผลักดันดีลมันสำปะหลังในอีกทางหนึ่งยิ่งเป็นการเร่งปิดฉากพังเศรษฐกิจกัมพูชา เพราะมันสำปะหลังก็คือพืชเศรษฐกิจหลักของกัมพูชา โดยล่าสุดทางด้านของเพจคัดข่าวค่ะ เปิดเผยถึงความพังพินาศขั้นสุดของเขมรเอาไว้ได้อย่างน่าสนใจ มีรายละเอียดบอกว่าความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาที่ยืดเยื้อมา ห้า เดือน ส่งผลกระทบหนักต่อเกษตรกรและผู้ค้ามันสำปะหลังกัมพูชา ซึ่งพึ่งพาตลาดไทยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตทั้งหมด สินค้าตกค้างกองพะเนิน ราคาพุ่งดิ่งต่ำกว่าทุน สร้างความสูญเสียมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์ในช่วง เจ็ด เดือนแรกของปีนี้ ตามข้อมูลกระทรวงพาณิชย์กัมพูชา มันสำปะหลังก็คือพืชเศรษฐกิจหลักของกัมพูชา ปลูกบนพื้นที่กว่า แปดแสน เฮกตาร์ทั่วประเทศ สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรกว่า หนึ่ง ล้านครัวเรือน โดยเฉพาะในจังหวัดชายแดนอย่างบันเตียมีชัย โอดามีเนซี พระวิหาร และปัตตัมบง ซึ่งผลผลิตกว่า สิบสอง ล้านตันต่อปี ถูกส่งออกไปไทยเพื่อเป็นวัตถุดิบอุตสาหกรรมอาหารสัตว์แป้ง และเอทานอล รวมมูลค่าปีละกว่า เก้าพัน ล้านบาท หรือราว สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ ตามรายงานของนิเคอิเอเชีย แต่ตั้งแต่เดือนมิถุนายน หกแปด หลังเกิดการปะทะกันที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีก็ทำให้ไทยปิดด่านชายแดนไปถึง เจ็ด จุด แล้วก็ออกมาตรการควบคุมนำเข้ามันสำปะหลังอย่างเข้มงวด โดยอ้างเหตุผล รักษาเสถียรภาพราคาภายในประเทศ เพื่อปกป้องเกษตรกรไทยจากผลผลิตล้นตลาด ส่งผลให้การส่งออกมันสำปะหลังสดจากกัมพูชาร่วงลง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงครึ่งปีหลัง ตามข้อมูลจากกรมศุลกากรกัมพูชา เราเคยขายได้วันละ ยี่สิบ ตัน ราคากิโลกรัมละ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ดอลลาร์ แต่ตอนนี้ขายไม่ออก ต้องกองเอาไว้ในโกดัง ราคาตกเหลือ ศูนย์จุดศูนย์แปด ดอลลาร์ ขายขาดทุนโอเอียงไซวัย เจ็ดสิบ ปี เกษตรกรในจังหวัดปูซัตเล่ากับนิเคอิเอเชีย ขณะพลิกมันสำปะหลังชิปที่กำลังตากแดด เธอและครอบครัวสูญเสียรายได้เดือนละ ห้าพัน ดอลลาร์ จากเดิม หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ ต้องลดมื้ออาหารแล้วก็เลิกจ้างลูกหลานที่ช่วยงานในไร่ ผู้ค้าก็เดือดร้อนไม่แพ้กัน เพมสุอม วัย สี่สิบห้า ปี ผู้ค้าจากจังหวัดโอดามีเนซี ต้องย้ายฐานจากชายแดนไปยังจังหวัดปูซัตห่าง หนึ่งร้อย กิโลเมตร เพื่อหลบภัยจากความขัดแย้งที่ลุกลาม เธอสูญเงินลงทุนกว่า หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ จากสินค้าตกค้างที่เน่าเสีย และค่าขนส่งที่พุ่งสูงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากต้องใช้เส้นทางอ้อมผ่านเวียดนาม ตลาดไทยหายไป เราก็เลยต้องหาซื้อที่ใหม่ แต่ผู้ซื้อเวียดนามให้ราคาต่ำกว่า และค่าขนส่งก็แพงกว่าเดิมถึง สอง เท่า เธอบอก กระทรวงเกษตรกัมพูชาระบุว่ามูลค่าความเสียหายรวมกว่า สองร้อย ล้านดอลลาร์แล้ว โดยเฉพาะในจังหวัดชายแดนที่ประชาชนกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คนต้องอพยพหนีภัย ส่งผลให้การเก็บเกี่ยวล่าช้าและผลผลิตเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากพายุและศัตรูพืชที่ควบคุมไม่ได้ นอกจากนี้แรงงานกัมพูชา หนึ่งจุดสอง ล้านคนในไทยที่ถูกส่งตัวกลับบ้านก็สร้างแรงกดดันเพิ่มให้กับครัวเรือนเกษตรกรที่พึ่งพาเงินส่งกลับกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ต่อปี ฝั่งไทยยืนยันค่ะว่ามาตรการนี้ช่วยดันราคามันสำปะหลังในประเทศให้พุ่งสูงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สู่กิโลกรัมละ สามจุดห้า บาท โดยเอกชนก็หันใช้วัตถุดิบจากเกษตรกรไทยแทนตามคำชี้แจงของกระทรวงการเกษตรและสหกรณ์ แต่สำหรับกัมพูชามันก็คือหายนะที่ซ้ำเติมเศรษฐกิจท้องถิ่น ซึ่งพึ่งพาการค้าชายแดนไทยถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของการค้าระหว่างสองประเทศ รัฐบาลกัมพูชาเร่งรับมือโดยหันเพิ่มการขายในตลาดในประเทศ ซึ่งปกติรับซื้อเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิต แล้วก็เร่งส่งออกไปเวียดนาม ซึ่งรับซื้อเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง เจ็ด เดือนแรก แต่ว่าเวียดนามให้ราคาต่ำกว่าไทย สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้องแข่งขันกับผลผลิตท้องถิ่น นอกจากนี้กระทรวงพาณิชย์ชงนโยบาย National Cassava Policy สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบห้า ขยายโรงงานแปรรูปในท้องถิ่นอย่างเช่นชิปแห้งและแป้งมันสำปะหลัง เพื่อส่งออกไปจีนซึ่งเป็นตลาดใหญ่ โดยคาดว่าจะลดการพึ่งพาไทยลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใน สอง ปี แต่ผู้เชี่ยวชาญอย่างโกซันทานันเนตจากคแมชามชี้ว่าหากความขัดแย้งยืดเยื้อเกษตรกรกัมพูชาจะเผชิญหนี้สินพุ่ง เนื่องจากอัตราส่วนหนี้สินต่อรายได้ในจังหวัดชายแดนอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว และการขาดรายได้จะทำให้หลายครัวเรือนล้มละลาย ต้องลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานแปรรูปด่วน และก็ใช้ เอฟ ที เอ กับจีนเวียดนามให้เต็มที่ จากไร่เขียวขจีสู่กองขยะเน่าเสีย สงครามชายแดนนี้ไม่ใช่แค่เรื่องดินแดนค่ะ แต่คือการทำลายชีวิตของเกษตรกรกัมพูชา หากไม่คลี่คลายผ่านอาเซียน ผลกระทบจะลุกลามสู่ความอดอยากและชาตินิยมที่รุนแรงยิ่งขึ้น นอกจากนี้ทางด้านของนายวีระสุดสังศิลปินมรดกอีสานก็ได้วิเคราะห์เขมรกำลังเหมือนอยู่ในนรกบนดินโดนบีบทุกทิศทาง มีรายละเอียดบอกว่านรกทั้งเป็นในกัมพูชา รายได้หลักของกัมพูชามาจากภาคเกษตร ภาคการท่องเที่ยว แล้วก็ภาคแรงงาน กรณีข้อพิพาทและสงครามระหว่างไทยกับกัมพูชาส่งผลกระทบต่อกัมพูชาเป็นอย่างมาก สินค้าภาคเกษตรได้แก่ข้าว มันสำปะหลัง ผักและผลไม้อื่นๆคู่ค้าหลักที่สำคัญมากของกัมพูชาก็คือประเทศไทย ส่วนเวียดนามและจีนนั้นกัมพูชาส่งออกไปน้อยมาก โดยเฉพาะเวียดนาม ต่างก็มีสินค้าภาคเกษตรเหล่านี้ล้นประเทศเช่นเดียวกัน จึงไม่อาจจะนำเข้าสินค้าภาคเกษตรจากกัมพูชาได้เป็นจำนวนมาก ส่วนตลาดจีนนั้นก็อยู่ห่างไกลเกินไป ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการบรรทุกสินค้าในภาวะตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา และเมื่อไทยปิดด่านทุกด่านตลอดแนวจึงเป็นการปิดกั้นข้าว มันสำปะหลังและผักต่างๆของกัมพูชา ตามปกติกัมพูชาจะส่งออกและไทยก็จะนำเข้าตามโควต้าที่ตกลงกันไว้ และนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีการลักลอบนำเข้าอีกจำนวนไม่น้อย สินค้าภาคเกษตรกัมพูชาจึงมีโอกาสระบายออกและนำรายได้เข้าสู่กัมพูชาปีละหลายหมื่นล้าน แต่ว่าปัจจุบันนี้หรือขณะนี้สินค้าเกษตรของกัมพูชาไม่อาจจะนำเข้าสู่ประเทศไทยได้ จึงทำให้เกิดการสูญเสียและขาดรายได้ เกษตรกรตกอยู่ในภาวะยากลำบากไม่มีรายได้ชำระหนี้และใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ภาคการท่องเที่ยวของกัมพูชา นักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของกัมพูชาก็คือคนไทย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนนักท่องเที่ยวทั้งหมด เมื่อเกิดข้อพิพาทและสงคราม พร้อมกับการปิดด่านของไทย ภาวะตึงเครียดนี้ทำให้คนไทยไม่ไปเที่ยวกัมพูชา รวมทั้งนักท่องเที่ยวประเทศอื่นๆด้วย ต่างก็หวาดกลัวสงครามไม่ไว้วางใจกลุ่มสแกมเมอร์ การท่องเที่ยวของกัมพูชาก็เลยมีค่าเป็นศูนย์ สนามบินแห่งใหม่ที่ลงทุนมหาศาลกลายเป็นสนามบินร้าง กัมพูชาไม่มีรายได้จากการท่องเที่ยว รายได้จากภาคแรงงานเป็นที่ทราบเป็นดีว่าแรงงานกัมพูชาในประเทศไทยมีจำนวนนับล้านคน ส่งเงินกลับประเทศปีละหลายหมื่นล้านบาท แต่พอเกิดภาวะสงครามผู้นำกัมพูชาเรียกแรงงานกลับบ้าน ขณะเดียวกันประเทศไทยไม่ต่ออายุแรงงานกัมพูชาแล้วก็ผลักดันกลับประเทศ สรุปว่ากลับไปก็ว่างงานในประเทศแล้วก็ไม่มีรายได้อะไรทั้งสิ้น ผู้นำประเทศเศรษฐี คนมีฐานะย่อมจะไม่เดือดร้อนอะไร แต่สำหรับชาวรากหญ้าชาวเขมรตาดำๆที่ยากจนข้นแค้นแสนสาหัสก็ไม่ต่างอะไรกับนรกทั้งเป็นในกัมพูชา สาเหตุเหล่านี้จากผู้นำประเทศที่ตัดสินใจผิดพลาด หวังสร้างกระแสนิยมในประเทศชาติตัวเอง และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เราด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
หน่วยซีลมาแล้วค่ะ ตอกหน้าสสส้มด้อยค่าเรือหลวงจักรีนฤเบศรค่ะ ล่าสุดบุกหาดใหญ่ช่วยประชาชนกู้ภัยใหญ่ค่ะ จัดทัพเรือรบสมทบทันทีค่ะ หน่วยซีลมาแล้วค่ะ ตอกหน้าสสส้มด้อยค่าเรือหลวงจักรีนฤเบศรค่ะ เย้ยเป็นแค่พิพิธภัณฑ์ ล่าสุดบุกหาดใหญ่ช่วยประชาชนกู้ภัยใหญ่ จัดทัพเรือรบไทยสมทบทันทีค่ะ จากกรณีที่วันนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ก่อนไปปฏิบัติภารกิจด้านความมั่นคงชายแดนค่ะ กองทัพเรือได้สั่งเปลี่ยนภารกิจเรือหลวงจักรีนฤเบศรจากหน่วยเรือเตรียมพร้อมลาดตระเวนชายแดนค่ะ สู่หน่วยเรือบรรเทาสาธารณภัยเต็มรูปแบบเพื่อช่วยเหลือประชาชนชาวสงขลาที่กำลังประสบอุทกภัยหนักในขณะนี้ โดยเรือค่ะเตรียมออกเดินทางในกลางดึกคืนนี้ค่ะโดยเรือหลวงจักรีนฤเบศรค่ะจะทำหน้าที่เป็นบก.ลอยน้ำศูนย์บัญชาการ From the Sea ค่ะเพื่อสนับสนุนการช่วยเหลือในพื้นที่เข้าถึงยากพร้อมกำลังพลชุดปฏิบัติการพิเศษเรือยางและเฮลิคอปเตอร์สองลำค่ะโดยพลเรือเอกไพโรจน์เฟื่องจันทร์ผู้บัญชาการทหารเรือค่ะได้ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในหลายจังหวัดภาคใต้ตั้งแต่เริ่มเกิดเหตุค่ะและได้สั่งให้หน่วยทัพเรือในพื้นที่สงขลาสตูลนราธิวาสและสุราษฎร์ธานีให้การช่วยเหลือประชาชนต่อเนื่องพลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์ค่ะเปิดเผยว่าเมื่อเห็นว่าสถานการณ์ยังทวีความรุนแรงค่ะผบ.ทร.จึงมีคำสั่งให้กองเรือยุทธการจัดกำลังเสริมเข้าช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนค่ะทั้งกำลังพลเรือยางและอากาศยานเพื่อเข้าถึงพื้นที่ที่ยังมีประชาชนติดค้างจำนวนมากค่ะโดยสามภารกิจเร่งด่วนของหน่วยเรือบรรเทาสาธารณภัยค่ะหนึ่งก็คือลำเลียงอาหารน้ำดื่มและสิ่งของบรรเทาทุกข์เข้าสู่พื้นที่ที่ถูกตัดขาดสองอพยพเคลื่อนย้ายประชาชนออกจากจุดเสี่ยงที่มีอันตราย สาม สนับสนุนการฟื้นฟูเบื้องต้นค่ะแล้วก็ตรวจประเมินความเสียหายร่วมกับหน่วยท้องถิ่นค่ะโดยเรือหลวงจักรีนฤเบศรค่ะพร้อมอุปกรณ์เต็มลำค่ะเรือจะนำสิ่งของบรรเทาทุกข์ขึ้นเรือไปด้วยนะเพื่อกระจายสู่พื้นที่ที่ต้องการทันทีเมื่อถึงจุดปฏิบัติการค่ะโดยเรือหลวงจักรีนฤเบศรค่ะมีขีดความสามารถในการเป็นฐานบินลอยน้ำในการปฏิบัติของเฮลิคอปเตอร์และโดรนค่ะและยังสามารถทำหน้าที่เป็นครัวลอยน้ำที่มีขีดความสามารถผลิตอาหารปรุงสุกได้วันละประมาณ สามพัน ชุดค่ะ เพื่อสนับสนุนการส่งทางอากาศสู่พื้นที่ประสบภัย นอกจากนี้ค่ะยังได้เตรียมทีมแพทย์ไปกับเรือด้วยค่ะเพื่อทำหน้าที่เป็นโรงพยาบาลลอยน้ำได้เมื่อมีความจำเป็น นอกจากนี้ค่ะกองทัพเรือยังได้เตรียมจัดกำลังเรือหลวงช้างและเรือหลวงอ่างทองค่ะเป็นกำลังช่วยเหลือระลอกที่สองหากจำเป็นต้องเพิ่มเติมกำลังค่ะทั้งนี้ค่ะเนื่องจากการช่วยเหลือประชาชนเป็นเรื่องที่เร่งด่วนมากกองทัพเรือได้จัดชุดปฏิบัติการพิเศษพร้อมเรือยางจากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือนะพร้อมกำลังพลรวม สิบสี่ ลำค่ะเพื่อไปช่วยเหลือประชาชนที่ตกค้างอยู่ในพื้นที่ที่มีกระแสน้ำรุนแรงค่ะโดยทั้งหมดค่ะจะเดินทางไปกับเครื่องบินลำเลียงของกองทัพอากาศภายในวันนี้เช่นเดียวกันค่ะอย่างไรก็ตามค่ะประเด็นของเรือจักรีนฤเบศรค่ะเพจซึ่งต้องพิสูจน์ค่ะได้โพสต์ข้อความนะเป็นโพสต์เก่าของสสพรรคประชาชนเมื่อวันที่ หก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะนั่นก็คือนายจิรัฏฐ์ทองสุวรรณค่ะสสจังหวัดฉะเชิงเทราเขตสี่พรรคประชาชนได้โพสต์ข้อความใน X นะจากประเด็นเรือหลวงจักรีนฤเบศรค่ะที่เปิดให้ประชาชนได้เข้าเยี่ยมชมนะบอกว่าอีกตัวอย่างของการซื้อของเกินไม่จำเป็นนะกลายเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่ไม่มีเครื่องบินให้บรรทุกวันนี้เรือหลวงจักรีนฤเบศรเปิดให้เยี่ยมชมฟรีทุกวันแล้วก็แฮชแท็กบอกว่าสรุปคือซื้อมาทำพิพิธภัณฑ์ค่ะโดยวันนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนค่ะเรือหลวงจักรีนฤเบศรนะถึงสงขลาเช้านี้มาพร้อมกับเฮลิคอปเตอร์ชุดปฏิบัติการพิเศษเพื่อเข้าช่วยเหลือประชาชนทั้งนี้ค่ะเรือหลวงจักรีนฤเบศรค่ะเข้าประจำการวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะเรือหลวงจักรีนฤเบศรค่ะได้มีภารกิจในเหตุการณ์ต่างๆดังนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ค่ะถูกส่งเข้าสู่พื้นที่ประสบภัยจากพายุไต้ฝุ่นซีต้าที่จังหวัดชุมพรค่ะวันที่ สี่ ถึงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ค่ะถูกส่งเข้าพื้นที่ประสบภัยจากพายุไต้ฝุ่นลินดาจังหวัดตราดจนถึงประจวบคีรีขันธ์ค่ะวันที่ สาม ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ค่ะถูกส่งเข้าพื้นที่ประสบภัยจากเหตุน้ำท่วมสงขลาค่ะและเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะเป็นเรือสนับสนุนในการส่งเครื่องบินเข้าช่วยเหลือคนไทยจากเหตุการณ์ความไม่สงบในกรุงพนมเปญค่ะวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยบริเวณเกาะต่างๆเก็บกู้ศพและลำเลียงศพจากเกาะพีพีดอนจากเหตุการณ์สึนามิค่ะและวันที่ ยี่สิบ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ค่ะถูกส่งเข้าพื้นที่ประสบภัยจากเหตุน้ำท่วมจังหวัดสงขลาค่ะวันที่ สามสิบ มีนาคม ปี ห้าสี่ ค่ะถูกส่งเข้าสู่พื้นที่ประสบภัยเพื่อช่วยนักท่องเที่ยวที่ติดค้างตามเกาะเต่าเกาะพะงันและเกาะสมุยค่ะวันที่ สี่ มกราคม ปี หกสอง ค่ะเป็นโรงพยาบาลลอยน้ำล่องฝ่ามรสุมช่วยชีวิตผู้ประสบภัยพิบัติจากพายุปาบึกค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารแล้วก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัยสามข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่าสามเดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กันซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกที่สามก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่สองนะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่สามนะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบท่านในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ สิบห้า เล่ม เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉลี่ยเล่มละ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด
The Truth เจาะลึกจริง